ท่านผู้ชมครับเรามาติดตามผลงานที่ หลังจากที่ได้รับสมุนไพรใบยาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อแล้วเรามาติดตามกันคุณป้าชื่ออะไรนะ
นางถนัดพยัคฆเพศ
ถนัด
จ้ะ
อายุเท่าไหร่
71
71นะครับอยู่จังหวัดไหนเนาะ
จังหวัดกำแพงเพชร
กำแพงเพชรนี่เองนะครับคุณยายมาหาหลวงพ่อเมื่อเดือนที่แล้วเป็นอะไร
เป็นมะเร็งปอด
มะเร็งปอดมันยังไงมันเหนื่อยง่ายเหรอ
มันเหนื่อยแล้วมันเจ็บทั้งซี่โครงเนี่ยมันเจ็บ
อ๋อก่อนหน้าก่อนที่จะมาหาหลวงพ่อมันเจ็บปวดทรมานขนาดไหนล่ะ
มันก็เจ็บเยอะเหมือนกัน
เจ็บเยอะ แล้วรับยาหลวงพ่อนี้เป็นอะไรเป็นสมุนไพรแบบไหน ต้มชงกิน
ต้มแล้วก็ชง
ต้ม
ต้มแล้วก็ชง
ชง
แล้วก็ดอง
ดอง ก็มันก็สำคัญนะครับคืออย่างหนึ่งที่ กินสมุนไพรใบยาจะหายก็คือมันต้องกินยาให้เก่งอ่ะ แล้วทราบข่าวว่าในส่วนของชงผงอะไรต่างๆนี่มันต้องผสมเหล้าด้วย
มีดองเหล้าขวด
ดองเหล้าขวด แล้วก็ที่เป็นชงอ่ะผสมอะไร
ที่ชงผสมกับน้ำร้อน
น้ำร้อนไม่ใช่น้ำผึ้งนะ
ไม่ใช่
แล้วกินมาได้กี่เดือน
แต่กี่เดือนนั้นน่ะ
เดือนกว่า
ก็มันสองหม้อไปแล้ว
อ๋อสองหม้อหม้อหนึ่ง15 วัน ก็เดือนกว่าเนาะ ครับคือมันดีขึ้นกว่าเก่าไหม
ก็ดีขึ้นแต่มันก็ยังเดินแล้วมันเหนื่อย
ดีขึ้น เหนื่อยอีกก็ปอดไงเป็นมะเร็งที่ไหน
ที่ปอด
อ๋อปอดทำงานหนักปอดทำงานตอนนี้ก็คือทำงานอาจจะทำงานได้ 40% แต่ถ้ากินสมุนไพร มันจะช่วยให้ฟื้นฟูปอดเนี่ยมันกลับทำงาน 100% ตอนนี้ที่เราเหนื่อยง่ายคือปอดทำงานน้อย
จ้ะ อ๋อ
เพราะว่ายายต้องอดทนอีกนิดนึงได้ไหม
จ้ะ
เพราะว่ายาเนี่ยมันต้องกินอย่างต่อเนื่องนะอย่างพวกต้มเนี่ยต้องกินแทนน้ำได้เลยยิ่งดี
จ้ะ
อย่างชงผงต่างๆเนี่ยบางครั้งมันต้องมีกระสายยาคือแอลกอฮอล์เนี่ยเราต้องมองว่าเป็นกระสายยาอย่ามองว่าเป็นเหล้า
อ่า
คือหนึ่งอึด กั้นหายใจหนึ่งวิปุ๊บอย่างนี้
อ่า
นะเพราะว่าใครที่กินยาหลวงพ่อแล้วเนี่ยมันไม่มีพิษมีภัยไม่มีสารตกค้าง นะฮะแน่นอนที่สุดคือกินแล้วมันฟื้นฟูได้ทุกคน นะครั้งนี้มารับยาเพิ่มเหรอ
ชุดสอง
ชุดที่สองแล้วนะนี่ชุดที่สองนะมะเร็งที่ปอด
อ่ะ
ก่อนหน้านั้นก็เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
เหนื่อยจะเดินไม่มีแรง
เดินไม่ไหวอันนี้พอเห็นทุกอย่างโอเคแล้วยัง นี่ฮะนี่คือผลของการกิน087อยู่ตรงนั้นเอ่ยตรงนั้น เดี๋ยวช้าๆเดี๋ยว ยายถนัด
ไปยังกับ
กำแพงเพชร เบอร์โทร
ยังหนุ่มอยู่
087
สบายแล้วกินแล้วแจ๋วเลยไหม
524
เอาผมเดินไม่ไหว
9003ขอให้หายวันหายคืน ขอให้ บุญญาบารมีของนี่ หลวงปู่ชีวกกุมารพัฒน์ ดลจิตดลจันทร์ขอสังขารคืนขอร่างกายคืน นะโรคร้ายอยู่ร่างกายขอให้หมดไปวันนี้อย่าเอาไปนะ
จ้ะ
อย่าเอากลับไปอ้าวสาธุสาธุ
อ๋อ